แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของทาเคฟุสะ คุโบะ สตาร์ดาวโรจน์ทีมชาติญี่ปุ่นของเรอัล โซซีดาดเพื่อหวังนำมาแทนอันโตนี่ปีกชาวบราซิเลียน ขณะที่ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลปัจจุบันก็ย่ำแย่เหลือทน เพราะเขายังยิงประตูไม่ได้เลยตลอด สิบแปด เกมที่ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ด ด้วยเหตุนี้ทำให้เอริกเทนฮักกุนซือชาวดัตช์จำเป็นต้องมองหาผู้เล่นคนใหม่เพื่อหวังมาทดแทนอดีตสตาร์อาแจก จากรายงานของเดอะซันสื่อดังในอังกฤษระบุว่าแมนยูได้ส่งแมวมองเพื่อไปดูฟอร์มของคุโบะซึ่งเคยอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างน้อย เจ็ด ครั้งในฤดูกาลนี้ คุโบะเคยฝึกปรือฝีเท้าที่ศูนย์เยาวชนลามาเซียของบาร์เซโลนาเป็นเวลา สี่ ปี ก่อนมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบเก้า แต่นักเตะไม่เคยได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ลอสบลังโกสเลย โดยส่วนใหญ่จะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับมายอร์กา บียาเรอัล และเคตาเฟ่ สุดท้ายนักเตะตัดสินใจโบกมือลาถิ่นซานติอาโกเบนาเบลแบบถาวรด้วยการเซ็นสัญญากับเรอัล โซซีดาดด้วยค่าตัวแค่ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ โดยผลงานของสตาร์เลือดซามูไรโดดเด่นมากๆ เมื่อซัดไป สิบห้า ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์จากการเล่น หกสิบเจ็ด เกมให้ต้นสังกัด ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม ทำให้คุโบะตกเป็นเป้าเสริมแกร่งของนาโปลีที่ยอมลงทุนยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบหก ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ล่าสุด แต่โดนโซซีดาดปฏิเสธอย่างไม่ไยดี เป็นที่เข้าใจกันว่าโซซีดาดอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆในเรื่องการเจรจาขายคุโบะ เพราะนักเตะมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และคาดว่าพวกเขาพร้อมปล่อยตัวแข้งแดนซามูไรซึ่งสามารถเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งขวาแต่โดดเด่นที่สุดหากสวมบทเพลย์เมคเกอร์ ถ้าได้ค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์ สำหรับแมวมองของแมนยูไนเต็ดยังคงเฝ้าติดตามผลงานของคุโบะอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้ รวมทั้งเกมที่โซซีดาดเสมอเรอัลเบติสซึ่งนักเตะได้รับรางวัล Player of the Match และเชื่อว่าผีแดงยังคงจับตาพัฒนาของนักเตะต่อไปเรื่อยๆ ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดอาจจะตัดสินใจปล่อยอันโตนี่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอให้กับโซซีดาดพิจารณาปล่อยคุโบะซึ่งผ่านการติดทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้งมาเล่นในโรงละครแห่งความฝัน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ